เอาละสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะผมอยู่ผมลัน LasNoChes ผมเลยในอยู่เกม League of Legends นั่นเองนะครับวันนี้ผมมาเล่น Lee Sin jungle นั่นเองนะผม วันนี้ฮะผมก็มาเล่น Lee Sin ในช่วง Pre-Season สองพันสิบหก นะครับก็อยู่ในช่วงรอยต่อระหว่างซีซั่นนั่นเองนะครับ เขาก็เรียกกัน Pre-Season นั่นแหละนะครับซึ่งผมก็
Quiet steps.
เอ่ออาร์มาเตอรี่แบบลองผิดลองถูกนะครับเพราะว่าตานี้เป็นตาแรกนะครับที่ผมเล่น Pre-Season นะผม ก็ไม่รู้นะฮะว่าอัพมาแล้วทำไมมันเป็นบิสกิตผมว่าผมยังศึกษาไม่ค่อยครบถ้วนเท่าไหร่นะฮะผมก็เลยจะเอา Lee Sin เนี่ยมา ทดสอบ
Find your center.
ช่วง Pre-Season นะครับว่ามันจะมีอะไรบ้างดูจากของแล้วก็น่าจะรู้นะครับว่า มีอะไรเปลี่ยนไปหลายอย่าง บางของก็ถูกลงบางของก็แพงขึ้น อย่าง Black Cleaver นี่แพงขึ้นแน่นอน พลังโจมตีก็บวกเยอะขึ้นใช่ไหมเนี่ย ผมก็จะเล่นฟาร์มนะฮะดูดิ ดูของมันสิ ดูก็อันนี้ก็เป็นไอเทมใหม่ใช่ไหมเพราะว่าไม่เคยเห็นเลยนะครับโอเคมาลุยกันเลยดีกว่า Lee Sin นะครับเอา Lee Sin มาทดสอบ Pre-Season ละกันว่ามันเปลี่ยนอะไรหลายอย่างมั่งนะครับ วันนี้ก็มาลุยกับ Lee Sin นะครับฟาร์มนั่นเองเดี๋ยวเอากบเสร็จจะไปเอา red นะฮะจะไม่เอา blue นะครับเพราะว่า จะเก็บไว้ mid lane เอานะฮะแล้วก็ขี้เกียจเอาด้วยมันช้านะฮะ Lee Sin น่าจะเหมาะกับ red มากกว่า
Master yourself,
ลุย
master the enemy.
เฟียล่านี่มายืนโอเคกดเบกิตนะครับ เฮ้ยพอละพอละ ขวด mana ก็หายไปแล้วฮะท่านผู้ชมหายไปจากเกมนั่นเอง ซึ่งมีแต่คนถามว่า LOL ไปทางไหนนะฮะเพราะว่ารู้สึกว่านี่มันจะไม่ใช่ LOL แล้วนะพวกเนี้ย คือไม่ค่อยชินเลยแล้วขวด mana ก็หายไปแล้วผมนี่ต้อง แบบว่า จะ safe safe เลยนะครับเพราะว่าไม่ค่อยรู้จัก step เท่าไหร่นะฮะ มันเป็นช่วง Pre-season ละ รอยต่อ นะครับ
Waste not a minute.
รอยต่อระหว่างซีซั่นหนึ่ง ลุยเอา red กัน red buff นะครับ ดูเหมือนว่า blue นี่จะเป็นต้องเป็นที่ต้องการสำหรับใครหลายคนนะ เพราะว่า mana นี่ซื้อไม่ได้นะครับ ซื้อขวด mana ไม่ได้อะ เฮ้ยเออนึกว่าจะตายโต รอดนะครับรอดอยู่ กลับบ้านก่อนดีกว่านะเดี๋ยวจะไป ออกออกยามาก่อนนะครับยานี่แพงขึ้นนะเราอยู่ในยุคข้าวยากหมากแพงนะฮะขวดละห้าสิบนั่นเอง ปกติขวดละสามห้านะผมนี่ซื้อรัวๆเลย ขวดละห้าสิบเราก็ต้อง ใช้อย่างประหยัดนะฮะ ฟิล่าเจอยาโซเวก้าเจอเลอบอง เอ่ออลิซ่ากับ กับจินนะครับ อยู่คู่กับซิลเวอร์กับเชน สกิ skin ของซิลเวอร์นี่ก็เป็น skin ที่คนเล่น rank ระดับโกขึ้นไปจะได้ฟรีนะฮะ
Where am I?
แน่นอนว่าใครทำไมหลายคนเฮ้ยทำไมผมอยู่บอลอยู่ซิลทำไมผมไม่ได้ skin มันต้องได้ระดับโกขึ้นไปฮะ ก็แนะนำว่าให้เล่น rank กันละกัน เพื่อที่อยากได้ก็ใครที่ซีซั่นนี้ไม่ได้ของรางวัลแบบ
Quicken.
rank อ่ะก็เก็บไว้ซีซั่นหน้าก็ทำให้ได้ละกันนะฮะ ซีซั่นนี้ก็เป็นบทเรียนไว้ก่อนนะ ว่าเล่น rank เยอะๆได้ของรางวัลเยอะนะครับ ใครไม่เล่นก็ไม่ว่ากัน
Next
ผมก็อยู่โกผมก็มีแหละ skin นั้นอะ แต่ยังเล่น เอ ดี ซี ไม่ค่อยเก่งนะครับ เดี๋ยวเย็นพวกขอเอาปูก่อน โอ เค ลุย แกงล่างกัน Sonic Wave ไม่โดนเย็ดเข้โถ่เอ้ย โทษทีเพื่อน โอ้ ถ้าผม Sonic Wave โดนนี่ เอ ดี ซี ไม่น่าตาย โอ้ย โทษทีครับ ขอโทษอย่างแรง อืม โทษอย่างแรงเลย carry ตีวานดีครับ เอาตีไม่ ตีช้าไป ตีไม่ได้นะครับ ตีไม่แตกอีก แล้วเวทผมนี่มาสามแล้ว mastery หรือเปล่า คงไม่ใช่ rune หรอกนะ เพราะผม rune นี่ rune damage นะ ไม่ได้ใส่เวทเลย ไม่รู้เหมือนกันมันมาจากไหนนะครับ เวก้า
Where am I needed?
เวก้ามา blue มา เดี๋ยวเสิร์ฟให้นะครับ นี่ฮะ ฟาร์มที่ดีต้องเสิร์ฟ blue ให้ mid lane นะฮะ โอเค เราเราตีตัวเล็กให้ เออ นั่นแหละ เยียดยอดกระเทียมดองกันเลยทีเดียว เวลสี่แล้ว เอา แล้วไอ้บูตัวเล็กนั่นยังไม่ตาย อ๋อ ฟิลล่ากดยาโซสบายนะครับ จังหวะนี้ โอเค เอา
Free of doubt.
ไอ้นี่กันตัวเล็กเนี่ย ไปต่อ อันนี้ก็เป็นตัวใหม่นะครับ เป็น เป็นแบบสัตว์ป่าชนิดใหม่ ซึ่งเดี๋ยวถ้าบารอนมามันก็จะถูกกินนะ ถูกบารอนกินนั่นเอง ก็เลยจะหายไปนะครับ ทำให้บารอนมาแทนที่นั่นเอง แต่มันก็ถ้าค่ายนี้ได้ก็จะได้ buff เดี่ยวนะฮะ buff เดี่ยวก็คือใครฆ่าได้คนนั้นก็ไปแล้วฮะ ไม่ใช่มังกรหรือบารอนที่ได้ทั้งทีมนะฮะ
Master yourself.
ยังไง ยังไง ล็อกได้ป่ะ ไม่โดนอีกแล้วชีวิต โอ้ย เวก้าก็ skill ไม่โดน เขินเลย Sonic Wave ไม่โดนนี่เดินกลับบ้านแบบเขินอายนะครับ ผมนี่ Sonic Wave ว้าวมาก ใจเย็นพวก เวก้าก็มีบูนะ ก็เก็บ stack skill Q ไปเรื่อยๆแล้วกัน เอายังไงยังไงตัวตัวจริงน่าจะตัวนี้แหละฮะ เออเอ็ดเคได้อยู่ แฟดออกมากันเลยทีเดียว จริงๆก็จะไปช่วยนะแต่คงไม่ทันแล้วล่ะ ไปลุย ยาคนละห้าสิบซื้อมาปุ๊บเป็นบิสกิตเลย ไปลุยกันก็น่าจะเวลหกแล้วนะครับเดี๋ยวจะไปเอาโกเลมเอ้ย Lee Sin ฝั่งนู้นก็ Lee Sin ฟาร์มเหมือนกันนะมวยไทย Lee Sin เอ๊ะใช่วะ น่าจะใช่นะ skin นั้นอะ ยังไงยังไงอลิสตาโอ้โหเดินยืนงงในดงตีนนะครับ เดี๋ยวเราจะไปช่วยเขาเลยดีกว่านะ นั่นเฮ้ยโอ้โหยัดเข้ผลักเขาป้อม มาแล้ว มาแล้ว ยิงไปมีอะไรใส่หมด โอ้ย อะไรพวกมึงไม่ตาย เฮ้ยโดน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  โอ้ยไม่ตายว่ะ โอ้โดน shutdown กันเลยทีเดียวแม่งไม่ตายทั้งตัวชีวิต โอ้ย พลาดเลยนะครับจังหวะนี้ พลาดเลยผมก็เฮ้อเหมือนกัน แม่งพลาดนะครับ ฟิโอล่านี่เกิดแน่นอนแล้วล่ะ เอ้า คือผมไม่ถอยเหรอ ก็เห็นดันกันหมดนะครับ เห็นไอ้จินมันก็ดันไปไอ้อลิสตามันก็ดันไปเหมือนกันอะแล้วผมเมื่อกี้ ไอ้นี่ไม่โดนด้วย ชิบหายแล้วแตกแน่ เออ นั้นทีหลังก็จะไม่ไม่บวกแล้วกันนะครับเขาบวกก็ให้เขาบวกกันไปแล้วกันเราก็จะอยู่ห่างๆนะครับแล้วก็ถอยเราก็จะถอยตามแล้วกันนะ เพื่อที่จะไม่นี่แล้วกันเฮ้ยแต่ผมผิดเหรอเมื่อกี้ ผิดก็ผิดนะไม่เป็นไร จินผมเห็นมันเดินยิงไปเลยคิดดูถ้าถ้าผมตามอาจจะได้สักตัวก็ได้นะครับแต่ จินมันก็ยิงไม่ตายมันไปยิงเชนอะเชนแม่งถึกมากผมเอา Lee Sin ไม่ตายไง อันติก็ไม่มีเมื่อกี้ เวลหกแล้ว เวลหกแล้วนะเพราะว่า เวลหกน่าจะอะไรดีๆกว่านี้ เดี๋ยวสี่ร้อยเจ็ดสิบห้าไม่ไหวว่ะ เงินยังไม่พอนะครับ เฮ้ยเมื่อกี้ผมโดน shutdown อ่ะสองตัว สองตัวนี่มัน shutdown แล้วเหรอปกติมันจะสามตัวนะครับ มันไม่มีหวานมันไม่มีหวานเพราะเราสแกนไอ เอ้า เออ ต้องแค่นี้แหละ เยี่ยม ไปต่อ
Waste not a minute.
อ้าวเลสอยู่ด้วย ขอขโมยหน่อยแล้วกันนะจ๊ะ ลากมาตีในป่าด้วยดีกว่า ชิบหาย ไปแล้ว เฮ้ยโถ่เอ้ยโดนเตะ ไม่โดนอีกชีวิต อติเลยพวก เออ ไม่ตายยัดเข้ เออ ตายละ โอ๊ยโถ่เอ้ย ตายอีก เออ โดนหามาจิ้มทีเดียวตายเลย ชีวิต อ๋อไม่เป็นไร ฝั่งมันก็มีเรือบองเป็นเวทตัวเดียวนะแล้วซึ่งมันกำลังมาตรงนี้ เวก้าเราโดนเลยแล้ว มานาไม่มีด้วย มานาเท่าไหร่วะนะแปดสิบ เอาได้อยู่ เชื้อราไหวป่ะ อ๋อ เอาโดนล็อกอีก นึกว่าจะไม่โดนนะครับ ถอยเลยพวก โอ้ยยาโสมา เดี๋ยวเราจะไปบนด้วย ยังไงยังไง เอาเอาโดนอีก เออ ไหวดิ ผมว่าไหวนะ นี่แกนชาเลนจ์ โคตรโหด ยอดยอด Lee Sin เข้ามาอีก
Master yourself.
โอ้โห ผมว่าถ้าถ้าฝั่งนู้น shutdown เฟียร่าได้อาจจะรวยกันเลยทีเดียว เพราะว่าโดนค่าหัวไปเยอะแล้ว เพราะคิวได้เยอะนะครับ อีกทีนึง เย็ดเคก้อนไลท์กันเลยทีเดียว
Find yourself.
เชนมันก็ไม่มันติช่วยเพื่อนเลย ดีแล้วล่ะนะครับ ลงไปช่วยล่างดีกว่า เราไปทำล่างซะเลยเมื่อกี้เราต้องแก้ตัวนะครับ เดี๋ยวเราจะไปช่วยเขา เอาใหม่
Quiet steps.
ทุบเลยหนู มันอันติแล้วนะครับ โอ้ยช้าเว้ย เดินช้า มาแล้วรองเท้ายังเป็นรองเท้าช้างดาวอยู่ ก็ฝั่งนู้นกับฝั่งผมก็ยังไม่ค่อยกล้าบวกกันเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าต่างคนนี่สาหัสแล้วจินเรานี่ไม่ ไม่ไหวที่จะตามนะฮะ โอ้ยโถเอ้ยโดน
I
สเปลชิลของ ซิลเวอร์นะครับ ชิบหายแล้วโดนล้อมละ โอ้ยโถเอ้ยพลาดว่ะ เออ พลาดนะไม่เห็น Lee Sin โอ้ชีวิต ไม่เห็น Lee Sin อะ โทษทีโทษที อันนี้พลาดเองนะครับ เออเยอะนะ นั่นโดนเอ้ยไม่โดนเว้ย คอนไม่โดนนะ Shadow Dance ไม่โดน อ้าวอันนี้โดนแน่นอนเอ้ย เยเคหลบ Sonic Wave ได้ กันได้ไหม
Master your
ฟิโอล่าแม่ง Legendary แล้วแล้วใคร Shadow Dash เอ้ยไม่ใช่ ulti มัน ชิบหายแล้ว ยังตามอีกเนี่ย มาช่วยแล้วพวกแต่ผมเดินช้ามาก ไม่ตายเว้ย โอ๊ยไม่ถึง
Where am I needed?
ก็เยอะนะฝั่งนู้นเราก็ไม่อยากจะบวกเดียว เดี๋ยวตายแล้วจะโดนด่าอีก หัวร้อนกันจังแมตช์นี้ เฮ้ยโถเอ้ย เอ้ยไม่โดน อื้อ รอดเว้ย แหม
Your senses.
Sonic Wave ว่าวเมื่อกี้ นึกว่าจะตายซะแล้ว ได้อยู่ได้อยู่ เชอร่าเล่นแม่ง Legendary ไปแล้วนะครับ มีหวานเนาะ ไม่โดนอีก Sonic Wave ว่าวตลอด เอ้ยขออืมไม่ได้ปล่อยเขาไปเขาแรงนะครับ ผมก็มาทดสอบในช่วง Pre-season นะว่ามีอะไรแปลกใหม่หรือเปล่าแน่นอน เออได้เว้ย เยี่ยม อ่า โอ้ยพุ่งเข้าไปโดน skill มัน แล้วทำไมไปตีป้อมล่ะ โอเคไปคิวเวอร์มา ลุยแตกแล้ว Legendary กันเลยเดียวโอ้โห มันเกิดมากเลยเนี่ยฟิโอล่า โอ้ยเฮ้ยใจเย็นเฮ้ยโอ้โหเอาในป้อมกันเลยเดี๋ยว อ๋อ เอ้าพุ่งไปเขาฟันตายเฉย สุดยอดสุดยอดฟิโอล่า
Extend your senses.
ไปลุย
You're already dead. You just haven't caught up. It's through.
เอาเลสเรียบร้อยแล้วครับ ไปก้าเจ้าแปลบูซัก
Find your center.
อยู่ไหมเนี่ย ยืนสนิ่งเลย โอเค ลาบูเรียบร้อยนะครับ ยังไงยังไง
Waste not a minute.
มาเยอะ อืม โดน เตะไปนู่น อืม เยี่ยม อ้าว โดนลมกันเฉย
Master
Lee Sin นายพลาดแล้วล่ะเมื่อกี้ที่เตะเรานะครับ
Master.
เอา เอ้ย Sonic Wave โอ้ โดน shutdown ไปแล้วจังหวะนี้ ไม่โดนอีก ตัวนี้ตัวนี้ตัวจริง โถ่เอ้ย โดนทอนไอ้นี่ทอนนะครับ ของเชนโยยูนั่นเอง โอ้ยเหนื่อยมาก Energy หมดเมื่อกี้ช่วยฟิลล่าไม่ได้ โดน shutdown ไปเลย สี่ร้อยห้าสิบโกเลยนะครับ เอาเอาโดนตายตายตาย มันเปิด ulti แล้ว ตายเลย โดน shutdown เลยอะ ยังไงแตกไหมเนี่ยป้อมยังไม่แตกนะครับ เวก้านายทำอะไรหน่อย บูนายก็มี เออ นั่นแหละ เยี่ยมยอด เยี่ยมยอด กาตายห้านะครับผมจังหวะนี้ Pre-season นะครับ โอ้ทดสอบแม่งรู้สึกว่าอะไรหลายหลายหลายอย่างเปลี่ยนไปเยอะเหมือนกันนะฮะ เมื่อตอบสู้กับสัตว์ป่าโดดเลือด สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่ออยู่ในป่าการฟื้นฟูมานา
Waste not a minute.
แล้วเราไม่มีมานานะ พลังโจมตีบวกสิบลด cooldown ต้องสิบ เยี่ยม พลังโจมตีก็บวกเยอะอยู่นะฮะ พลังโจมตีบวกยี่สิบห้าลด cooldown สิบ จอแบ็คเคเวอร์เพื่อจะลด cooldown เข้ามาอีก
Find your center.
อันนี้ลด cooldown ยี่สิบครับ เฟล่าจัดการเลยพวกป้อมล่างนะครับ Sonic Wave Sonic Wave
Extend your senses.
ไปไหนแล้วอ่ะ อื้อเตะเลย โอ้หาไม่เจอนะครับ โอ้โห spell shield จบเลยจังหวะนี้
We do what we must.
ไปลุย เฮ้ยหลบได้หลบได้ โอ๊ยอ๋อไม่โดนเว้ย
Quiet step.
แต่อยากได้มานานเหมือนกันนะเนี่ย อะไรจ้าอยู่นี่ โอ๊ย ไปไม่ได้ Energy หมดเย็ดแค่ โถ่เอ้ย จี้ใช้เยอะเลยนักหนา นี่ลูกพี่ใหญ่มาเฟลล่ามาจังหวะนี้ Lee Sin นี่เป็นวุ้นไปเลย อ่าโดนทอนอีก อัดไปไม่โดนยัดเข้เยี่ยม เออเยี่ยมอ๋อตายไหมนะ ตายแล้วนะครับ ไม่ตายอีก เฮ้ยโรมินวอล เอ้าชีวิต ฝั่งเราเลยตายสี่ฝั่งมันตายสาม
Master yourself. Master the enemy.
จีนหัวร้อนนะฮะ ต้องเอาน้ำแข็งประคบหัวนะเพื่อที่จะทำให้หัวเย็นลงทุยไม่ใช่ บูลุย เอาป้อมนี้ดีกว่านะ
Beats quicken.
ผมว่าเมื่อกี้มันพลาดที่ตรงยิงตรงไอ้ยิงมันวินวอลไงนะครับจีนมันยิงบอมใส่วินวอลซึ่ง ไม่ไม่เกิดอะไรขึ้นเลยไม่มีผลนะครับ
May not.
ส่วนอีกเว็บเราก็แรงเหมือนกันนะ
Where am I needed?
ส่วนอีกเว็บเปล่าๆเนี่ย มังกรไปพวก อ๋อยังโดนอีกเนี่ย เออ ไม่เอาว่ะ เชนนี่เริ่มเถื่อนแล้วนะครับ เตะไปเลยนี่กระเด้งไปเลยจังหวะนี้ เฮ้ยเราก็เจ็บอื้อหือตาย จินยิงฟรีไปจินเออนั่นแหละ เยี่ยมเราตายแต่ทีมได้ผลประโยชน์ก็ยอมเถอะครับ ยอมให้ยอมตายดีกว่านะเพื่อให้ทีมได้ผลประโยชน์นี้เวก้าล็อกสวยมากนะผมก็เตะ เตะเข้าขอบเวก้าเพื่อที่ทำให้สตันเลย เจบันเพจจัดออกมา ทำให้ตัวถึกๆมั่งนะครับไม่ใช่จะเอา damage อย่างเดียว Lee Sin มันต้องถึกๆด้วย เวลานี้ไม่ยอมแทงเลย เพราะว่าเขาจะให้อลิสตาแทงแทนนะครับ ตายเฉย เฮ้ยยังไงเอาได้อยู่ได้อยู่ อะไรที่จะมาสู้กับเฟียล่า เวลานี้ของยังไงไม่ได้จะดูของเชนจะดูของเฟียล่า อ๋อไฮตี้ฟอนกับ ลาเวนอสไฮดรา เฮ้ยรอก่อน เอ้ยโดนอ้าวเยี่ยมนี่ต้องขอบคุณเวก้าเลยนะเนี่ย ไอ้นั่นว้ามาปุ๊บติดไอ้นี่เลย เฮ้ยถอยเถอะ เรียบร้อย คิวไม่ได้นะครับ ขอขโมยของแล้วก็กันก่อนนะ โอเค มังกรกัน พร้อมจะเอ็นนะฮะ พร้อมจะเอ็นทุกเมื่อ มาลุย ยาโสด นี่ก็ยังไม่ค่อยเกิดเท่าไหร่นะฮะ สี่ตายสิบก็ก็ก็แรงอยู่ในระดับหนึ่งแต่ไม่ไม่ไม่น่ากลัวฮะ
Master yourself.
น่ากลัวตรงไอ้นี่ซิลเวอร์เลอบองเนี่ยพวกนี้นะครับ
I will see this through.
ตามนั้นเล่นด้วยจัดไปหนุ่ม
Extend your senses.
โอเค ไป ไม่ไม่ไปละไม่เอาดิบดีแฟด แฟดสยามอือ หนีเร็วหนีเร็ว อ้าวจะท้อนหนีเหรอมันท้อนไม่ได้จ้า เฮ้ยเฮ้ยตอดโดนเตะ อืมจีโดนเตะนะครับ เราไม่ได้โดนเตะหรอกโดนในคนที่โดนเตะเนี่ยชนเรานะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยวโสมันจะเล่นผม โดนวินวอลอีกแล้ว โอ้ตาย เฟลล่าไม่ได้ออ โอ้ย เฟลล่าไม่ได้ออนะครับจังหวะนี้ ไม่กล้าไม่กล้ายังไง ไม่ได้ โอเคเขายังคงเดินหน้าหลอยต่อไปนะเฟลล่า อย่าให้มันกลับสิพวก ส่งมันไว้ก่อน นั่นแหละ เอาไปเลย inhibitor ผมนี่ตายเลยนะเมื่อกี้ พลาดมากพลาดอย่างแรง โอเคแตกเรียบร้อย มาลุยต่อ เอาเลยกัน
I will atone.
กิลเลอร์บองแม่งพุ่งเข้ามาแบบ ไม่ได้ทันตั้งตัวเลยนะครับ อืม อันนี้ก็เป็นในนี่นะครับ Keystone นั่นเอง เป็น mastery นะฮะ mastery Keystone แนะนำว่าให้ใช้นะครับ
Listen to me.
โอเค ยังไงยังไง แต่ Energy เรานี่ก็ใช้เปลืองเหมือนกันนะ
Quiet steps.
ไม่โดนชีวิต เอ้ย อ๋อ สเต็ป สเต็ป เอาไอ้นี่มันยุ่งอะไรเนี่ย โอ้ แฟดหนีกันหมด เอามาแล้ว เตะไปดิ อยู่ในวงแล้วรู้สึกแบบ เอ้า อะไร ทำอะไรเพื่อนเรา อืม ทำอะไรเพื่อนเรา เวลานี่แบบโดนสารพัด damage ไม่โดนอีก เอ้า มันไปนู่น อ้อ เวก้าก็เริ่มแรงแล้วนะครับ เวทเท่าไหร่ สี่ร้อยแล้ว ยัดเข้ อ่ะ inhibitor กลางกัน
Quiet steps.
แตกแน่นอน inhibitor นี้ Sonic Wave ไม่โดน เอ้ย อย่าทำอะไรเพื่อนผม หืม เอ้ย โดน ช่วยด้วย อ่ะ เตะไปดิ เตะไปดิ แต่ก็ไม่ทำอะไรไม่ได้นะครับ มันไปไหนกันเนี่ยเมื่อกี้ อ้าว ยังไง ยังไง ฟิโอล่า ไหวดิ เออ แกนชาเลนฮิวเรียบร้อยนะฮะ เออ ตบ inhibitor เอ้ย ไม่ใช่ super minion ตบ ป้อมแตกไปเรียบร้อยนะฮะ ลุยเลยป้อมบนพวก อ้าว ยังไง ยังไง แตกแล้วมั้งเนี่ย ไม่ต้องไปก็แตกแล้วมั้งเนี่ย เจอมหา minion ตีเข้าไป
Master yourself. Master
เอ้ย ยังไง ยังไง
I leave it on.
ตีเข้าไป เลส ตีเข้าไป มันมาแล้วพวก อ้าว ติดด้วย ติดกับดัก มาแล้ว ผมเดินอยู่
Steady
โดนล้วงละ อ้าว โดน บังอาจ Sonic Wave เราโดนมัน ไม่มี ไม่มี skill อื้อหือโดนเตะออกมาแล้ว โดนเล่นแล้วกู ช่วยด้วย ไอ้ ไม่มี อื้อหือ ทำไม energy มันใช้เยอะจังวะเนี่ย ยอด เออ นั่นแหละ โคตรแรง energy นี่แบบ ซดเป็นในนี่เลย ออกไอ้นี่กันหน่อยละกัน ต้านทานเลอบองมาหน่อยละกันนะครับ ไม่ได้เรียกว่าต้านทานเวทแล้ว เอาเรียกว่ามาต้านทานเลอบองโดยเฉพาะเลยนะครับ เพราะฝั่งนู้นนี่ไม่มีเวทละ มีแต่แค่เลอบอง ลุย เอาบนดีกว่าเลย เฟล่านี่ก็ kill ไปเท่าไหร่แล้วเนี่ยยี่สิบเอ็ดตัวตายแค่สามเจ็ดเคจะโหดอะไรอย่างนั้น แก challenge เรียบร้อยฮิวโอ้โหได้ฮิวด้วย Unstoppable แล้วโอ้ยโดนทอน
Waste not.
ยังไงโอ้ยสามตัวนั้นสู้กับโอ้โหยัดเคเวก้านี่ก็ไม่น้อยหน้านะครับ จิ้มเออ จี จี เอ็นได้แล้วล่ะหนู รอผมก่อนจะได้ไปออกกล้อง ซึ่งผมคิดว่าไม่น่าจะทัน เพราะ super minion นี่ตีกันแรงแล้วเกิน เอ้ยเอ้ยยัดเคเอาเอายัดเคเอาในป้อมน้ำได้เอ้ยแป๊บนึงออกกล้อง เออไม่ทันบอกแล้วไม่ทันนะครับโอเค เรียบร้อยนะครับโอเควันนี้มาทดสอบในช่วง pre-season นะท่านผู้ชมก็ต้องไปศึกษา mastery กันเอาเองนะฮะแต่ผมก็จะไปศึกษาเหมือนกันนะถ้ามีข้อมูลอะไรก็จะมาบอกแล้วกันนะไว้เจอกัน part หน้ากันสำหรับ part นี้สวัสดีครับ